สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องจักรที่ติดตั้งในโรงสีข้าว มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ลิฟต์ยกข้าวเปลือก เครื่อง ทำความสะอาดข้าวเปลือก เครื่องกระเทาะข้าวเปลือก ตะแกรงโยก เครื่องคัดกรวด เครื่องขัดขาว ตะแกรงคัดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตะแกรงกลม รวมทั้ง เครื่อง บรรจุ ข้าวนะครับ เครื่องชั่งบรรจุ เหล่านี้แหละครับ คืออุปกรณ์มาตรฐาน ที่ยนต์ผลดีได้ติดตั้ง สำหรับโรงสีขนาดกำลังผลิต 500 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ถึง 800 ถึง 1,000 กิโล ครับ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ได้ไว้วางใจให้ยนต์ผลดีได้ติดตั้ง และเราติดตั้ง ทำการสีข้าวมาได้กว่า 2 ปีแล้วครับ ขอบคุณมากครับ คณะกรรมการได้ที่มาเยี่ยม โรงงานเราและได้ ให้ความไว้วางใจ ได้ไปสร้างที่จังหวัดเชียงราย ยนต์ผลดี เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่านทันท่วงที สวัสดีครับ